สวัสดีครับเพื่อนชาวท้ายสวนม่วนเกษตรและเพื่อนที่รักการทำสวนทุกท่านครับ วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาดู พืชน้ำที่อยู่ใน บ่อเก็บน้ำของเรานะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆจะเห็นว่า ภายในบ่อตอนนี้มีทั้งจอกทั้งแหนนะครับ แล้วก็เห็นเป็นฝ้าๆอยู่ เหนือผิวน้ำนั่นนะครับ เพื่อนๆนั่นคือพวกกลุ่มแหนกำลังเกิดใหม่นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเป็นฝ้าเลยนะครับ ที่อยู่เหนือผิวน้ำนะครับ เป็น จะลอยอยู่เหนือผิวน้ำเลยนะครับ เป็นฝ้าๆนะครับ เป็นแหนนะครับ เป็นกลุ่มแหนแดงนะครับ ที่กำลังจะเกิดใหม่ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ จะได้ชัดๆตอนท้ายคลิปนะครับว่า ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วแหนกลุ่มนี้นะครับ ทั้งแหนแดงทั้งผำนะครับ เป็นอาหารโปรดของพวกกลุ่มปลากินพืชเลยนะครับ เพื่อนๆ พวกปลาทับทิมนะครับ ปลานิลปลาตะเพียนอะไรพวกนี้นะครับ มีโปรตีนที่สูงมากเลยนะครับ ใช้ทดแทนอาหารสัตว์ได้เลยนะครับ นี่ผมตักเอาไว้แล้วนะครับ แหนแดง กับกลุ่มผำนะครับ อยู่ร่วมกันเลย อ่าเดี๋ยวให้ ปลากินให้ดูเลยนะครับ นี่ครับหล่นค้าง ค้างมุ้งแต่ไม่เป็นไรครับเขากินอยู่ข้างล่างนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราให้จริงเราก็ให้ใต้ตะข่ายนี้นะครับ เป็นอาหารเสริมอย่างดีเลยนะครับ เดี๋ยวดูภาพนิ่งท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆแล้วดูใกล้ๆก็ส่องดูอย่างนี้นะครับเดี๋ยว ให้ดูเผื่อจะเห็นชัดบ้างนะครับ นี่ นี่คือแหนแดงนะครับกับ แหนที่กำลังเกิดใหม่นะครับ เล็กๆนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเล็กๆแล้วดูไกลๆแล้วจะเป็นฝ้าเลยนะครับ เดี๋ยวขยายภาพให้ดูนะครับ ครับท้ายสวนม่วงเกษตรครับ เรารู้มาบอกหมดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ